ภายในต้องหนักแน่นดังขุนเขา ทั้งสามด้าน และต้องเด็ดเดี่ยวจริงๆ
<laughs> คุณชายเข้าใจได้ลึกซึ้ง รู้ทะลุถึงแก่นแท้เลย ขอร้องแล้ว คุณชายช่วยประชาชนให้พ้นทุกข์ด้วยคุณชาย
อ๋อเดี๋ยวใจเย็นๆท่านอ๋อง ความตั้งใจของท่านอ๋องสะเทือนใจข้ายิ่งนัก ข้าขอน้อมรับเอาไว้ ถึงตายก็ยอม
ขอบคุณคุณชายโจกัดเหลียงมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้ามีน้องอีกสองคนจะเรียกเข้ามา
อ๋อเชิญเชิญเชิญ
แม่ทัพทั้งสามรับคำสั่ง นับตั้งแต่วันนี้ คำสั่ง ทุกคำสั่ง ไปรับที่คุณชายจู ถ้าเข้าขั้นวิกฤตใช้กฎอัยการศึกได้
อ๋อ ได้รับมอบอาญาสิทธิ์แล้วนะ
ใช่
โอ้โห จูกัดเหลียงว่า กวนอูรับคำสั่ง
ครับ
นำกำลังพันคนไปล้อมทางด้านซ้ายล้อมรอบหุบเขาเอาไว้ไล่ข้าศึกออกไป ถ้าเห็นเปลวไฟ ให้รีบเข้าจัดการทำลายกำลังรถม้าของพวกมันทันที
รับทราบ
จางเฟยรับคำสั่งครับ เจ้านำกำลังพันคนไปล้อมทางด้านขวาไว้ให้หมด พอเห็นเปลวไฟ ก็ให้บุกไปที่หุบเขาทันทีรับทราบ มัน
ตอนนี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว หมีฟังหมีจูเสาเฉินครับ
ครับ
จีจุง
ครับ
เตรียมตัวไปบุกและลุย
ครับ
เฮ้ย พวกเราล้วนไปทำศึก กุนซือ ท่านอยู่ทำอะไรที่นี่ ข้าก็ จะคอยฟังข่าวยังไงล่ะ ฮะ <laughs> ดีจริงๆดาบอยู่ที่นี่ เอาไปสิ อ้าว
น้องสามกลับมาค่อยพูดกัน
เฮ้ย แผนกุนซือนี่เยี่ยมจริงๆให้พวกเราปราบปรามศัตรูสราบคาบไปเลยจริงไหมฮะ
จริง
อ้าว เอ๊ะพี่รองข้างหน้ามีคนมา
ใครกันเหรอ
พี่รองนั่นท่านกุนซือนี่นะ
อ๋อ
พี่รอง ท่านกุนซือสั่งเพียงไม่กี่คำก็ทำลายศัตรูได้ท่านเป็นคนหรือเป็นเทพกันแน่นะพี่รอง
ก็ต้องเป็นคนนะสิ พวกเราต้องยอมรับความจริง ทหารจะมีความกล้าหาญอย่างเดียวในการทำศึกน่ะย่อมไม่ได้เด็ดขาด น้องสามต้องเข้าใจไว้ด้วย
งั้น ที่ข้าเป็นอยู่ก็ใช้ไม่ได้เลย
อย่าคิดมากนะ
โอ้ย
พวกเราลงไปดีกว่า
ไปพี่รอง <laughs> ท่านกุนซือ
กุนซือ ข้าได้รับชัยชนะ ข้าศึกแตกพ่ายไปหมดแล้ว
ท่านแม่ทัพทั้งสองลุกขึ้นเถอะขอบคุณท่าน
ขอบคุณท่านมาก
ต่อไปศัตรูไม่กล้าบุกอีกแล้ว พวกเรากลับไปปรึกษากันต่อเถอะนะ
ครับ
ครับ
ท่านกุนซือ
เจ้ารีบไปแจ้งข่าวทางตะวันตกด่วน ประชาชนที่อยากจะไปด้วยนั้น ให้ตามท่านอ๋องไปที่เมืองฮวนได้เลย
รับทราบ
กวนอูจางเฟยฟังข้า
ครับ
ครับ แม่ทัพกวนอู เจ้านำทหาร1,000 คน ไปซุ่มไว้ที่แม่น้ำขาว
ครับ
แม่ทัพจาง นำทหาร1,000 คนไปซุ่มไว้ที่ปากปูหลิงเข้าใจไหม ครับ
ดีมากดี
เจ้าหยินจง
เชิญท่านกุนซือสั่งการได้
นำทหาร 3,000 คนไปซุ่มอยู่ในเมืองแล้วจำไว้วางเพลิงให้หมดทุกบ้านด้วย
น้อมรับ
หลิวฟงรับคำสั่ง
ครับ
นำทหาร 3,000 คนไปซุ่มไว้ที่ปลายทาง
รับทราบ
ท่านอ๋อง พวกเราขึ้นเขาพร้อมกันไปรอฟังข่าวดีเถอะ
ดี <laughs>
ทำไมมันถึงไม่มีคนนะ
จริงด้วยสิคงจะหนีไปหมดแล้วล่ะมั้ง
อย่าไปหลงกลจูกัดเหลียงระวังไว้ให้ดี
ใช่ไป
อย่าหนีนะหยุดนะอย่าหนี
จะไปไหน จะไปไหน
หยุดนะ
จะหนีไปไหน
ไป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 
ไป
เร็ว
ไป แน่ๆใครจะมาช่วย ให้หยุดนี่เอกไป
ไปซิ
ไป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 
บอกให้ไปก็ไปอ่ะ
ไปแล้วเผาให้หมด เผาให้ราบ
ไปเร็ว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 
ไปหิ้วไปหิ้วไปหิ้วไป
คนเดียวไม่พอนะจับอีก
ครับไป
ไป
เร็วรีบไปเร็ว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  เร็วเร็วเข้า
เร็วหน่อย
เราหลงกลอีกแล้วเร็วรีบหนีก่อน
ไปรีบหนีสิ
ก่อนเดี๋ยวเพนเร็วหนี
เร็วหนีเร็ว
เสียรู้ก็จนได้
เร็วหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ถูกล้อหมดแล้วสิเนี่ยอะโอ้ยเอา
เฮ้ย
ยุ่งแล้วนี่ออกไม่ได้อะ
ก็ทำไงอะ
หาทางออกสิปะโถ
ออกไป
เจ้าเจนเย็นถูกแผนท่านกุนซือเข้าแล้วเพ่นหน้าไปเลย
ใช่ ตามไปแล้วตามไป
เร็ว ท่านอ๋องท่านซีสู้กลับมาแล้ว
ให้เข้ามา
ครับ คารวะท่านอ๋องเฉิน
ท่านซีสู้กลับมาแล้วเหรอ เชิญนั่ง
ขอบคุณ
คุณชายซี ช่วยบอกเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงกันแน่
ท่านอ๋อง ข้าได้รับคำสั่งให้บุกเมืองศัตรู ศัตรูก็พ่ายแพ้ไป แต่นึกไม่ถึงเลยว่าจะหนีไปเมืองเซียงหยาง
<laughs>